พ่อยังมีสองตัว ทอดตัวใหญ่
ปลาสลิดสวยๆจ้า เดี๋ยวเราจะทอดกินข้าวแลงกัน อื้อหือ ก็สองตัวก็พอแม่ อีกตัวหนึ่ง
ให้กินมื้ออื่น
ไว้กินพรุ่งนี้ อันนี้ทอดให้ลูกกินด้วยนะครับ ก๋วยจั๊บ
นี่กิน
ฮะ
นี่นี่กินลูกชิ้นเบิดสามไม้พุ่นเด้
ที่
กินแล้วก็นอนหลับหั่น เพิ่นหนังท้องตึงหนังตาเพิ่นก็ย่อนแหม
อืม
นั่งหลับเด้
แต่ว่าตะหน่อยเจียวเจียวไข่ ใส่เอ่อชะอมแล้ว
เดี๋ยวไว้แล้วมันบ่
อืม มีน้ำพริกกะปิอีก
เป็นทานัง
อืม ด้านหน้าไก่
แก๊สก็สิเบิดแล้วพอมั้ง
อืม เดี๋ยวใส่รถไปเลย
ถ้าเรา
ใส่รถซาเล้ง
ไปได้อยู่ซั่น เออ
เดี๋ยวขากลับ อืม มัดไว้
มื้อนั้นป้านวลไปเติมก็ลืมฝากเลา
ฮะ
มื้อนั้นป้านวลไปเติมก็ลืมฝากเลา
อืม จัดไงเขาก็มี
ใส่หัวนี่ได้อยู่บ่
บัวเด้
เจ้
ข้อยบอกเจ้าซื้อหัวแบบเขาเจ้า
บ่มี
ขายอาหารตามสั่งอ่ะ
เงิน
ว้าว มันบ่มีไข่นะแม่เนาะ ถ้ามีไข่เวิร์กเลย
โอ้ยไข่มันก็ส่ำนี้หนึ่งพ่อ
ติไข่ไข่เขา
มันบ่ได้หลายเด้
เขาอุดหูนี่ไว้ติ
เออ นี่พอแต่เอาเหยาะหน่อยเดียว
อืม ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่พี่น้อง โอ้โห เป็นอิหยังสิ
แซ่บอีหลี
สุดยอดมาก
มื้อคืนตาหน่อยกินฮอดก้าง
มื้อคืนนี้ตาหน่อยยำกินฮอดก้าง แค่ว่าทอดตัวหนึ่งเพิ่นทอดให้ลูก ลูกกินไป ครึ่งหนึ่ง เหลือข้างหนึ่ง
ตอนแรกมื้อคืนข้อยว่าสิกินเบิด
อืม ฮะ
ข้อยว่าข้อยเลยคิดว่าโอ๊ะถ้าข้อยกินเบิดเจ้าสิกินหยังข้อยก็เลยจ่งไว้เจ้าครึ่งหนึ่ง
อืม
กินเมียกินครึ่งหนึ่งผัวกินครึ่งหนึ่งเมียกินกับลูกสองคนผัวก็กินครึ่งหนึ่ง
แค่ว่า แค่ว่าซื้อมา
สี่โต
สี่ตัวไปขายไอศกรีมก็เลยซื้อมา เห็นพ่อเห็นพ่อพอดี แต่ว่าโอเคอยู่เนาะ
ไปเบิ่งปลามาให้พี่น้องเรานำหั้นแหละ
อืม กับไปเมืองปลาพร้อม
ก็เลย มันก็เลยฝนยังนี่เราก็เลยว่าอย่าเพิ่งมาเอาเถาะอีกจักสองสามมื้อก่อน ก็เลย เห็นเพิ่นขายปลาสลิดก็เลยซื้อปลาสลิดมาทอด เออแซ่บดีเดะล่ะเนาะพ่อเนาะ กินกับน้ำพริกกะปิแหมตาหน่อยตำน้ำพริกกะปินี่จั่งซี้เลยพี่น้องแซ่บ มื้อคืนนี้ทอดตัวเดียว บ่คู่กันกิน แค่กินข้าวฮอด กินข้าวหลายหลายยามมื้อแลงกินข้าวกับจ้ำพริกแหม
เพราะว่ายาม ยามเที่ยงตาหน่อยบ่ได้กินข้าวแหม
จ้า
กินกินข้าว กินข้าวคือจั่งพระนี่ล่ะ คือเด้อพี่น้อง พระเขาเจ้าบ่กินข้าวแลง
แต่ว่าเรากินข้าวแลงแล้ว
อืม ข้าวเที่ยงตาน้อยบ่กิน ตาน้อยกินข้าวเช้ากับข้าว
แลง
แลง อืม อันนี้หม้อแพรวาล้างไว้ แพรวามาพักไว้ซื่อ
อืมหม้องพู้นมันมันตากฝนเพชรก็เลยบ่งุมเพชรก็เลยมางุมหม้องนี้
อืม ครับผม เห็นบ่ น่ากินบ่พี่น้อง พี่น้องสนใจอยากได้ แต่ว่าต้องทอดเดะ ถ้าให้แพรวาทอดให้ แล้วส่งให้นี่ก็ได้คือกันเนาะแพร แพร แต่ว่าถ้าปากจั่งซี้มันไปบ่ได้เนาะ มัน
ข้อยข้อยอยากรู้ว่าเขาเจ้า
มันจั่งใด
ยามเขาเจ้าเฮ็ดน่ะเขาเจ้าส่งจั่งใดมันคือ
เขาเจ้า เขาเจ้าส่ง เอ่อ ที่มันส่งความเก็บความเย็นแหม
อ๋ออันนั้น
อืมบริษัท
ค่าส่งแพงเดะร้อยกว่า
แม่น ครับผม โอ๊ย บ่แม่นร้อยกว่าแล้ว
เห็นบ่ที่เราสั่งอั่นที่เราซื้ออั่นกล่องสุ่มทะเลอั่น
อืม นั่นล่ะรถตู้
ว่า ร้อย
รถตู้เย็น รถตู้แอร์
อืม
รถตู้ฟรีซมา
อืมๆๆๆเขาต้องส่งแบบนั้นแม่นบ่
แต่ว่าข้อยเห็นอยู่ รถตู้อันนี้ ข้อยเห็นอยู่
อยู่เสนี่บ่
ฮะ
อยู่เสนี่บ่
บ่ เขาเจ้าแล่นอยู่เดะ
อือ
อืม
คันซั้นเขาเจ้าสิมาส่งเราได้จั่งใดเนาะ
แม่นเนาะ
อืมมันต้องมีทุกหม้อง
ปลามันยังสดอยู่เลย เอ๊ย เอ๊ย อิหยัง โอ๊ย ร้องซะน่ากลัวเลย
เป็นแป้วซะเนาะขาขายิ่งเนียนๆอยู่
อืม ติ
<laughs>
ทอดปลาสลิดให้ดู มีที่ไหน
มีที่นี่แหละ
มือทานางเซ็กซี่บ่พี่น้องหนึ่งหนึ่งสองสาม จับสู้ปลาขึ้นเนี่ย แม่ตักปลาขึ้นให้มึงเนี่ย อืม ทอดปลาสลิดน่ากินมาก กินกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง น้ำพริกกะปิตาหน่อยตำแล้ว กับชะอม โอ้ยบ่แม่น กับไข่ทอดชะอม เด็ดยอด
ปรุงอยู่บ่
ฮะ
ปรุงเครื่องอยู่บ่
เนี่ย เดี๋ยวเจ้าไปซิมเบิ่ง เจ้าให้ข้อยปรุง
ถ้าบ่ปรุงข้อยบ่กินนะ
ข้อยปรุง ข้อยปรุงแล้วตอนข้อย ขนาดตอนร้อนร้อนนะ ข้อยเอาออกมา ข้อยชิมเบิ่งข้อยยังรู้สึกเค็มนะ
ข้อยใส่อันนั้นหลายโพด
หึ ข้อยใส่น้ำปลา โอ๊ย บ่แม่น ข้อยใส่ เอ่อซีอิ๊วขาว
น้ำปลาบ่ต้องไปใส่
ข้อยใส่ซีอิ๊วขาวกับ เอ่อ ผงนัวนิดหน่อยแค่นั้นน่ะ ข้อยก็บอกแล้ว ถ้าข้อยกินไข่เจียวนี่ข้อยสิบ่ค่อยปรุงเท่าใด เพราะว่ามันมีน้ำพริกกะปิแล้วตาหน่อยเลยบ่ปรุงอะนะ แพรวาเลยว่า เจ้าทอดไข่บ่แซ่บว่าซั้น
<laughs> อู้ออกร้อนเลยบ่
ถ้าทอดกินกับข้าวก็อีกอย่างหนึ่งถ้าบ่มีน้ำพริกพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ตาหน่อยมันมีน้ำพริกแล้วนะ ตาหน่อยเอาไว้แกล้มกับน้ำพริกแหม ได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
พอแล้ว
อืม พอแล้ว
สุกแล้วมั้ง
สุกแล้ว น่ากินมาก
ลูกค้าก็สั่งไส้กรอกอีก
ฮะ
สั่งไส้กรอก สั่ง อ่า ส้มปลาตองอีก
เจ้
มื้ออื่นสิได้จัดการ
บ่ได้ไปสวีทกันจักเที่ยดอกติ
ไปสวีทไสอีก
สวีท เอ่อ มนต์รักไอศกรีมแหม
<laughs>
ฮะแม่
จ้ะ
ขี่รถตะเล็งตะเล็งไปกินข้าวนำกันแหม มนต์ โอ๊ย มื้อนี้พึ่งวันหยัง
วันอังคาร
วันอังคารวันศุกร์ มื้ออื่นเจ้าเฮ็ดของบ่
มื้ออื่นสิไปตลาดยามมื้อเช้าอยู่ ไปเอาของ มาเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดของมื้อใด ยามแลง เออ แต่ว่า
บ่ มื้ออื่นข้อยสิ มื้ออื่นข้อยสิ
แต่ว่าอากาศข้อยสิขายไอติมได้บ่ เจ้าว่า
ได้ต้องไปจั่งใดเพราะว่ามันบ่ตกดอก
พายุ
จั่งใดก็ต้องแล่นล่ะมื้ออื่นน่ะ เนาะ
อืม
แล่นเอา
แล่น
ได้บ่ได้ก็ช่าง แล่น
แล่นเข้าวัด
อืม แล่นไปอันดับแรกไปวัดก่อน
วัดท่าสะแบงก่อนเนาะเรา
สิไปทางไหนวัดท่าม่วงหรือวัดท่าสะแบง
วัดท่าม่วง มันบ่ทันเพลเราก็บ่ได้เดะ
เราก็แล่น เบิ่งพ่อใหญ่นั่นเลาบอกเราเห็นบ่ เลาว่าเจ้าคือบ่ไปขายวัดท่าสะแบงมื้อนั้นน่ะ เขาได้บักคนละหลายคักเลาว่า
แม่น
เราไปบ่ เราไปบ่ทัน เรา เรา เรา
พะวง
เออ เราพะวง เราย้านมัน
เราพะวง เอ่อ ฟ้าวนะ แต่ว่าแต่ตอนนี้รู้แล้ว เพราะว่าวัดท่าสะแบงก็บ่เปลืองน้ำมันเท่าใด
แม่น
เพราะว่าเรามีทางลัด
อืม
ตีโค้งใต้สะพานเลย
แล้วก็ แล้วก็มื้ออื่นสิส่งเอาของไปลูกค้า เอาของไปลูกค้าก่อน เอาของไปลูกค้าแล้วก็สิแล่น แล่น
แม่เอาจั่งซี้ซะ เดี๋ยว
โอ้ข้อยต้องซักผ้าให้ลูกอีกมื้ออื่น
แม่ เออ
ยามมื้อเช้าเจ้าแล่นผู้เดียวได้บ่
ได้ ข้อยก็ ข้อยก็แล่นผู้เดียวตลอด บ่เป็นหยัง
ข้อยสิซักผ้าให้ลูกเฮ็ดเวียกไว้ก่อน
เพราะว่า อันนั้นเดี๋ยวกลับมามารับ ถ้าเจ้าอยากไปกับข้อยวะ
อืม โอเค ตามนี้
ตกลงแผนงานกัน เพราะว่าแพรวาสิเฮ็ดงาน เดี๋ยวถ้าอากาศต้อง เราต้องเบิ่งอากาศแหน่จักหน่อย
แม่น เบิ่งฝนฟ้าอากาศ
อืม วัด มันอาจสิจื้นแหน่เนาะมันบ่มีหม้องจอดมันก็น่าธรรมดาล่ะ
อืม มันจื้น เพราะว่าฝนมันตกมันจื้น
อืม
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เราก็ไปขาย แต่ว่า อั่น เดี๋ยวอีกหน้าหนาว หน้าหนาว เพสิเฮ็ดไส้กรอกวุ้นเส้น
อืม ขาย
ขาย ให้ตาน้อยไปขายไอติม
ครับ ไปตั้งร้านให้
แม่น เพก็สิไปขายไส้กรอกวุ้นเส้น ของเพก็ส่งคือเก่า แต่ว่าสิแยกกัน เพสิไปขายไส้กรอกวุ้นเส้นอยู่ในบ้าน ตาน้อยแล่นไอติม
อืม มื้อจักมื้อละสามร้อย แพรวาขายได้เดะไส้กรอกวุ้นเส้นมื้อละห้าร้อย <chuckles> อืม
ก็สามสี่ร้อย อือ ห้าร้อยก็คราวเดียว
แต่ว่าหักทุนไปแล้วมันก็เนาะ
เหลือร้อย
หักค่าถ่านค่าทุน
อืม เหลือก็ประมาณเหลือคือไอติมนี่แหละ <chuckles>
อืม ก็บ่ได้หลายดอก
เหลือร้อยสองเออมันบ่ได้หลายแต่ว่า
อืม
แต่ว่าห้าร้อย ห้าร้อยนี่เราก็ ก็สั่วที่นี่
บ่ว่าแพรวาเฮ็ดเวอร์วังอลังการ ถ้าเฮ็ดเองพี่น้อง มันเลยขาดทุน มัน มันเลยบ่ได้หลาย บ่แม่นขาดทุน มันเลยได้
กำไรน้อย
กำไรน้อย
แต่ว่านี่
อืม
ช่วงหน้าหนาวเพสิขายอีก ผู้ใด
อืม
ผู้ใดเคย อั่น อั่น ผู้ใดที่เบิ่งคลิปเพนะที่เพไปขายที่ว่าไฟไหม้เห็นบ่พี่น้อง
อืม
บ่ได้ถ่ายเนาะเออบ่ได้ถ่ายไฟไหม้
บ่บ่บ่ได้บ่ได้
ไฟไหม้ร้านเพ เพ เพเฮ็ด อั่น ลม หน้าหนาว หน้าหนาวล่ะ ลมมันแรงแล้วบัดนี้มันพัดเตา บัดนี้น้ำมันแม่นบ่ล่ะ ไฟกับน้ำมันแม่นบ่ล่ะ บึ้มขึ้นเลย โอ้ ตอนนั้นตู้ก็แตกเนาะพ่อเนาะ ตู้ก็แตก สั่วที่ได้
เสียหายหลาย
อืม สั่วที่ได้เงินนี่บ่แม่น บ่แม่นง่ายง่าย เดี๋ยว เดี๋ยวรอบนี้เพสิวางแผนดีดี เพสิ เพสิขะ เพสิย่างอยู่นี่ล่ะ อยู่เรือนเพนี่ แล้วเพก็จั่ง
ย่างพอเฮิม
เออ แล้วเพก็จั่งสิไปประกาศขาย
บ่ได้ประกาศตั้งอยู่หม้องจุดเดียว แต่ว่าย่างพอเฮิมก่อน
ย่าง บ่ ข้อยสิบ่เอารถเข้าไป ข้อยสิย่างอยู่นี่แล้ว ข้อยก็สิจั่งสิเอาใส่ตะกร้าเข้าไปแพ็กใส่ถุงใส่ถุงเข้าไปขายเลย
อืม จ้ะ
บ้านใดไป ข้อยสิบ่ ข้อยสิบ่นี่แหม ข้อยสิย่างเที่ยเดียวแล้วก็เอาไปขายเลยจั่งซี้แหม
อืม ๆ ใส่ตะกร้าไปขายเลย
ก็เออก็ไปถามเพิ่นว่าเอาไส้กรอกบ่จ้า ไส้กรอกบ่จ้า
อืม
ซี้
โอเค อะ
เพราะว่าข้อย
ไปก่อน
ข้อยมักค้าขาย
เออ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งว่าให้ขายพวงหรีด
ฮะ
พวงหรีดขายโลงจั่งใด
ขายพวงหรีดขายโลง
โอ๊ย เราบ่แม่นสัปเหร่อเนาะ เราเฮ็ดบ่เป็น
ข้อยบ่มีทุนขายปานนั้นดอก
บ่แม่น ซื้อโลงมาต้องมัดตาสัง ต้องเฮ็ดพิธีเป็นเดะบ้านเรา
บ่
เออ บ่แม่นสิเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเดะ บ่แม่นขายโลงไป
อืม
บ้านเราต้องช่วยงานมัดตาสัง
คือฟ้าใสนี่
อื้อ แม่น มัดตาสังเพิ่นเป็นต้องมีคาถาของเจ้าของป้องกันเจ้าของ
แม่นแม่น อืม
มัน บ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง <laughs> ความเชื่อเนาะ
หรือเพิ่นขายอยู่บ่ เพิ่นเลยแนะ
จักแหล้วเพิ่นว่า
เพิ่นเลยแนะนำเราบ่
เพิ่นว่า แพรวากับตาหน่อยทำไมไม่ขายโลโลงศพกับพวงหรีดว่าซั่นเพิ่น
อืม
มันตาหน่อยตาหน่อยเชื่อเดะเรื่องพวกนี้เนาะ
แม่นข้อยก็เชื่อ ข้อยเชื่อเรื่องผีเรื่องสางนี่ข้อยเชื่อ
อืม ถ้าบ้านเราต้องช่วยเพิ่นอาบน้ำศพอาบน้ำหยัง
มัดตาสังไป
อืมบ่แม่น
บ่แม่นว่าขายโลงให้เพิ่นแล้วก็แล้วเดะ
แฮ่งโคตร เออ
ต้อง
ขายโลงขายพวงหรีด
อืม
ตู้เย็นพร้อมแหล้ว
บ่บ่แม่นเพิ่นหมาย
เออ
บ่แม่นเพิ่นหมายถึงว่าขายโลงนั่นบ่ อยู่ ให้เราไปเฮ็ดงานร้านโลงศพบ่ รึจั่งใด
จักว่าข้อยก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นว่าเอาพวงหรีด เอาโลงขายโลงศพขายพวงหรีดว่าซั้นหรือเพิ่นจั่งใดบุแต่ว่าเราก็เออขอบคุณเพิ่นหลายหลายที่เพิ่นแนะนำมาแต่ว่าเราแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าตาหน่อยก็มีความเชื่ออยู่ว่าเนาะตาหน่อยเฮ็ดบ่เป็นตาหน่อยบ่ได้เดินทางสายนี้เนาะ เขาเจ้าก็เขาเจ้าที่เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้ามีครูมีค่ายเดะแม่บ่แม่นว่าเขาเจ้าเฮ็ด
มันบ่ได้เฮ็ดง่ายง่ายแหล้ว
บ่ได้เฮ็ดเล่นเล่นเดะ
เฮ็ดบ่ถูกก็มาเข้าเจ้าของหั้นแหล้ว
ว้าย
ผีเนาะ
อืม
สิหากินกับผีเนาะ
ความเชื่อเนาะ
อืม
ความนั่นเนาะเจ้าสิรู้บ่
ข้อย ข้อยบ่ลบหลู่เดะ ข้อย ข้อยแต่ว่าข้อย
อืมบ่ลบหลู่เดะ
ข้อย ข้อยเชื่อเดะ เพราะว่าข้อยเห็นมาแล้วข้อยเห็นมากับชีวิตข้อยนี่แหละ
อืม
ข้อยเห็นแล้ว
ว่าให้ขายพวงหรีด ขายโลงศพ มันบ่แม่นเดะเนาะเราให้บ่เราถ้าตาหน่อยเริ่มต้นจากที่
เรา ถ้า บ่ ถ้าเรามีคนที่แบบว่าพาเราเริ่มต้นจากตรงจุดนั้น
เออ
เราก็อาจสิเริ่มต้นได้ แต่ว่า
แม่น
อ่า เราบ่มีความอือ
เราสอน เพิ่นสอนเนาะ
เออ แต่ว่าเราบ่มีความรู้เกี่ยวกับทางนั้น
อืม
เราบ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ
ไปจับปึ๊บเนาะ
อืม เรามีความรู้เกี่ยวกับการทำมาค้าขายแบบนี้ เราก็
อืม
เฮ็ดขายเฮ็ดหยังจั่งซี้ เรามีความรู้ทางนี้ เราบ่ได้มีความรู้ทางที่ ทาง อั่น ไปจั่งซั้น เราก็เฮ็ดบ่ได้จ้ะ เราก็ขายของเราไปนี่ล่ะ ไปไป
ว้ายที่นี่ห้อยแล้ว
ฮ้องแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ